สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ ศักดา ชัยชนะฟาร์มขอนแก่นทุกท่านนะครับ ไม่ทราบว่า PPFC นะครับจำชุดนี้ได้หรือเปล่าครับ ชุดที่มี FC นะครับ ทักมาสอบถามเป็นจำนวนมากนะครับ เมื่อก่อนตอนที่ผมลงนะครับ ลูกไก่อายุไม่ถึงเดือนนะครับ ผม ยังไม่ได้เปิดแบ่งให้พี่ๆนะครับนำไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับ แต่ตอนนี้นะครับ ไก่จะอายุครบ 3 เดือนนะครับ วันที่ 27 นะครับ กรกฎาคมนะครับ ชุดนี้นะครับ สายพ่อนะครับก็จะเป็นเจ้าเยียขาวนะครับ หรือลูกชายแท้ๆมหานครนะครับ สายแม่นะครับก็จะเป็นแม่แจ้นะครับนายเกียงฟาร์มครับ ถ้าพูดง่ายๆนะครับ ก็จะเป็นโกวเซ้มร้อยนะครับ ผมไม่มีคำว่าแอบอ้างสายพันธุ์นะครับ ตัวผู้นะครับ พ่อไก่นะครับ เจ้าเยียขาวนะครับ ถ้าไม่เชื่อก็ทักไปสอบถามเจ๊แตนนะครับ หรือน้องพลอยฟาร์มได้นะครับ ว่าเจ้าเยียขาวหรือเจ้าหมาเมียนะครับ เป็นสายไหนนะครับ ส่วนตัวเมียนะครับ แม่แจ้ของนายเกียงฟาร์มครับ หรือโกวเซ้มร้อยนะครับ ท่านใดอยากดูกิปปีนะครับ สามารถทักมาสอบถามเป็นการส่วนตัวได้นะครับ ไม่มีคำว่าแอบอ้างนะครับผม สายพันธุ์ชัดเจนนะครับ นี่ครับ ชุดนี้มี 5 ตัวนะครับ แต่ผมมองแล้วน่าจะเป็นตัวผู้ทั้ง 5 นะครับ ถ้าไม่มีผิดพลาดนะครับ แต่ผมจะเก็บไว้แค่ 1 ตัวนะครับ ที่เหลือเปิดแบ่งให้พี่ๆ FC นะครับนำไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับ ท่านใดชอบนะครับ มหานครบวกโกวเซ้มครับ ชุดนี้ไม่พลาดนะครับ สามารถทักมาสอบถามรายละเอียดได้นะครับผม นี่ครับ สวยๆนะครับ ชุดนี้ เก่งไม่เก่งผมก็ไม่สามารถที่จะการันตีได้นะครับผม ไก่แต่ละตัวนะครับ แต่ถ้ามองด้วยสายพันธุ์พันธุกรรมนะครับ ชุดนี้น่าจะดีนะครับ เพราะว่าเป็นมหานครบวกโกวเซ้มครับ ชุดนี้จะขอเก็บแค่ตัวเดียวนะครับ ขอเก็บไว้เช็คดูนะครับ ว่าจะเก่งตามสายพันธุ์หรือเปล่านะครับผมนี่ครับ ชุดนี้ทำวัคซีนครบแล้วนะครับนี่ครับ นอนมุ้งทุกวันนะครับ ไก่ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูชุดน้องนะครับ นี่ครับชุดน้องครับ ชุดนี้มีทั้งหมด9ตัวนะครับ ชุดน้อง นี่ครับชุดน้องนะครับ ตอนนี้แม่เขาก็เข้ากับเจ้าเยียเขียวนะครับ นี่ครับ ส่วนท่านใดที่มองหาพ่อไก่นะครับ ตัวนี้ จะออกแจ้ๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลูก เจ้าตาหวานนะครับ พ่อตัวเก่านะครับ สายแม่ก็จะเป็นของพี่หนุ่มเชียงใหม่นะครับ ตัวนี้ก็จะติดหมานครนะครับ ตัวนี้แข้งหน้าดีนะครับ ใครที่อยากได้นะครับนำไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับ ก็สามารถทักมาสอบถามได้นะครับ ตัวนี้เบาๆนะครับ นี่ครับ สวยนะครับตัวนี้ ตอนนี้ ขนปีกหลุดนะครับ ไก่น้ำหนัก
28
2.8 กิโลนะครับ ตัวนี้ จับสวยนะครับ นี่ครับ ครับยังไงก็ฝากกดติดตามฝาก Subscribe แล้วก็ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณ FC นะครับที่รับชมจนจบคลิปนะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ชมนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ